เอาละครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับ ROM ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูคอนเทนต์ว่า หนึ่ง ชั่วโมงทำค่าพลังของเราอะไรบ้างให้คุ้มที่สุดครับฉบับนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเล่นเกมนี้ครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องเฝ้าจอจริงๆครับถ้าอยากจะเติบโตจริงๆไกด์ต่างๆครับใน หนึ่ง ชั่วโมงว่าเราจะทำอะไรครับให้คุ้มค่าและมี ซี พี ที่เติบโตได้ครับผมใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับ BLgamer ด้วยนะครับเอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยผมขอแนะนำในส่วนของ ยู จี Phone ก่อนหลายๆคนนะครับมองว่าเฮ้ย ยู จี Phone เนี่ยมันทำไมมันเล่นจากเกมนี้ไม่ได้นะครับผมใครหลายๆคนนะครับที่เล่นในผ่าน ยู จี Phone ไม่ได้วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปเล่นในส่วนของ ROM Golden Age กับ ยู จี Phone ครับต้องขออนุญาตนะครับเพื่อนๆนะสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์เข้านะครับอ่าต้องเข้าใจนะใครที่ไม่อยากดูนะครับก็สามารถเลื่อนไปได้เลยโอเคเราไปดูกันครับว่า ยู จี Phone เล่นเกมนี้อย่างไรครับสำหรับวิธีการเล่น ยู จี Phone วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆดูนะครับและหลายคนนะครับก็เช่าจอกันมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone ณ ปัจจุบันนะมีโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปซื้อจอนะครับกับ ยู จี Phone ได้โดยการเล่นบนคลาวด์นะครับก็มีหลายระดับหลายโปรโมชั่นเลย ยู วี ไอ พี จี วี ไอ พี เค วี ไอ พี เอ็ม วี ไอ พี ครับยิ่งเราเลือกโปรโมชั่นที่สูงสเปคก็จะสูงตามด้วยนั่นเองครับความลื่นไหลการเล่นเกมเราไม่จำเป็นต้องใช้แรมของจอเลยก็ได้ครับถ้าเราเช่าตัวสูงๆเพราะว่าสเปคมันสูงอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเล่นผ่าน ยู จี Phone ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือความสะดวกของ ยู จี Phone แต่ถ้าเราเป็นสายงบน้อยเราก็ใช้ ยู วี ไอ พี ก็ได้ครับอย่างเช่นผมใช้สามจอเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับผมก็สามารถเล่นตรงนี้ได้เห็นไหมครับ Lord Nine ผมก็ปล่อยบอตตรงนี้นะครับสำหรับ ยู จี Phone ได้เลยนะครับผมเห็นไหมผมก็เล่นผ่านนี้เลยผมก็แทบจะไม่ได้ใช้การ์ดจอแล้วก็แรมของตัวเกมเลยนะครับทีนี้เรามา ROM นะครับว่าเราจะเล่น ROM ผ่าน ยู จี Phone อย่างไรเริ่มแรกครับให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Google Play ครับจะมีสองแอปที่ควบคู่กันครับอันดับแรกให้เราโหลด Open วี พี เอ็น และก็ Thailand วี พี เอ็น ครับจะเป็นสองแอปนี้ให้เราเข้าไปที่ Google Play ครับให้เรานะครับเลื่อนให้เราพิมพ์นะครับ Open วี พี เอ็น Server แบบนี้และให้เราเลื่อนหาครับมันจะเป็นแอปหน้าตาแบบนี้นะครับ Open วี พี เอ็น สำหรับ Android นะครับและจากนั้นก็จะเป็น Thailand ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของ วี พี เอ็น ไทหน้าตาของ วี พี เอ็น Thailand นะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ Thailand วี พี เอ็น สำหรับ Open วี พี เอ็น นะครับประมาณนั้นให้เรานะครับจากนั้นพอเราโหลดสองแอปนี้เสร็จนะครับให้เราทำการเข้าไปที่ วี พี เอ็น Thailand นะครับตรงนี้อันดับแรกครับพอเราเข้ามาเนี่ยให้เรานะครับทำการ refresh เพื่อหา เลข วี พี เอ็น ของไทยนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องเชื่อมต่อกับ วี พี เอ็น ไทยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเครื่อง ยู จี Phone เนี่ยที่เราเช่าอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกตอนเราซื้อนะครับ ตรงนี้มันจะมีสิงคโปร์ ฮ่องกง อินโด Japan เห็นไหมครับ พวกนี้จะไม่มีไทยนะ เป็นเครื่องเช่านะครับที่ไม่ใช่ ไอ พี ไทย เราต้องมาเปลี่ยน ไอ พี ไทยตรงนี้ก่อน ถึงจะสามารถเล่น ROM Golden Age ได้ครับ พอเราได้ตัวเลขที่เราถูกใจครับ ให้เรากด Play ตรงนี้นะครับ พอเรากด Play เนี่ยมันจะขึ้น Connect นะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานได้ เห็นไหมครับ ขึ้น Connect แบบนี้ แล้วออกครับ และสามารถกดเข้าไปที่เกม ROM ได้เลย อ่า เราก็สามารถกดเล่นอย่างนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็เล่นปกติเลยนะครับสำหรับตัวเกม ROM Golden ก็อย่าลืมครับทุกครั้งนะครับ ถ้าเกมเราเด้งหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรามาเช็คตรงนี้ครับ Open วี พี เอ็น ตรงนี้ ถ้ามันดำเนินการ ถ้ามัน Connect อยู่แบบนี้นะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้มันก็จะวิ่งต่อไป อันนี้ก็คือหมายความว่า วี พี เอ็น เราทำงานนะครับ ก็ไม่ lag ไม่อะไรเลยครับ ก็เล่นปกติของเราเลยนะครับผม ตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นผ่าน ยู จี Phone นั่นเองครับ ถ้าใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ฝากไว้ด้วยกับ ยู จี Phone ครับ เริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับ เราจะเข้าสู่เรื่องของการทำอะไรใช่ไหมครับ ในหนึ่งวันนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยมีเวลาในการทำงานอยู่แล้วนะครับ แปดโมงเช้า ก็คืองานที่เราจะเริ่ม บางคนเนี่ยทำงานโรงงานก็จะเริ่มตั้งแต่ อ่า เจ็ดนาฬิกานะครับ หรือ เจ็ดโมงเช้านั่นเอง ผมจะอธิบายแบบนี้ครับ เริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับ ตอนที่เราปล่อยฟาร์ม อย่างเช่นเราปล่อยฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ เปิดหน้าจอมา เอ้ย เราก็จะเจอนะครับของไอเทมต่างๆที่มัน drop เต็มกระเป๋าเลย แล้วก็ในส่วนของเรื่องของกล่องด้วยนะครับผม ตรงนี้แหละสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปทำในเรื่องของอุปกรณ์ครับ เริ่มแรกขึ้นมาเลยเราก็ทำการย่อยของนะครับ โดยการเปิดกล่องก่อนนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือกล่องที่เราแบบว่าฟาร์มมาทั้งหมดใช่ไหม ปึ้ง เราก็เปิดมาแล้วก็มีอัตราในการลุ้นนะครับ ของม่วงด้วยนะ อ่ะ ปึ๊บ โอ้ มีของฟ้าหนึ่งนะครับ โอ้โฮ โอ้ my god เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าดวงดีมันจะออกของม่วงใช่ไหมครับ อัตราในการออกของม่วงดูนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โฮ อันนี้คือคนที่ดวงดีมากๆเลยนะ ผมก็เคยได้จากกล่องนี้แหละ ถ้าของชิ้นไหนนะครับที่เป็นตรงกับสายเรา และเราสามารถนำไปใช้ได้ เราก็ไปดูครับ อย่างเช่นต่างหูนะครับที่ผม drop มา เราก็ไปเช็คต่างหูของเรานะครับว่าต่างหูของเราเนี่ยอยู่บวกประมาณเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่บวกแปดใช่ไหม เฮ้ย เราสามารถตีบวกได้นี่หว่า ใบตีบวกนะครับ อย่างเช่นประดับชุดเกราะเนี่ยมันค่อนข้างราคาแพงนะครับ เราก็หนึ่งนะครับผม อันดับแรกก็คือให้เราไปทำการยัดคัมภีร์ก่อนนะครับ ตัวที่เราอยากจะยัดใช่ไหม เพื่อเอาค่าสถานะนะครับ อันนี้ผมยัดได้ใช่ไหมของฟ้าปุ๊บ ยัดเข้าไป อันนี้ก็ยัดได้ครับ เห็นไหม เลยนะครับ ห้าพันสิบ เลยนะในการยัดคัมภีร์แต่ละคอลเลกชันนะครับ เราก็ต้องขยันอัพนะครับผม อา ขยันจะยัดเข้าไปครับ แต่จะมีของขาวบางชนิดที่ได้จากภารกิจ ตรงนั้นเนี่ยอย่าไปย่อยนะครับผม เพราะว่าถ้ามันได้จากภารกิจอย่าไปย่อยนะ แต่ถ้าได้จากกล่องเนี่ยให้ย่อยเลยนะครับ มันหาง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใบตีบวกเราไม่มี วิธีแก้ปัญหาครับ ให้เราเข้าไปที่ระบบครับ เราก็จะเห็นว่านะครับการ อ่าที่เราจะได้ใบตีบวกก็คือต้อง craft ใช่ไหมครับแนะนำให้เรา craft เลยผม craft ได้ยี่สิบห้าเพราะ หนึ่งก็คือนะครับแค่คริสตัลที่เราจะเสียไปคริสตัลเราขุดได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเราขุดไม่ได้เราเข้าไปซื้อที่ตลาดนะครับผมสำหรับคริสตัลนะเรากดเข้าไปที่ของใช้ครับคริสตัล core เราซื้อสามสิบเจ็ดเพชรใช่ไหมครับมันจะได้ หนึ่งพัน เลยเห็นไหม หนึ่งพัน คริสตัลอันนี้ก็มันง่ายอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถใช้คริสตัลได้เลยเพราะมันไม่เปลืองโกอยู่แล้วนะครับผมสำหรับในการ craft อ่าสำหรับในการ craft ใบตีบวกนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับอ่าอย่างเช่นใบตีบวกนะครับอาวุธอย่างเงี้ยเห็นไหม craft ไปเลยนะครับ craft ไปเลยนะแล้วใบตีบวกประดับใช่ไหมครับมันต้องใช้ใบตีบวกอาวุธแล้วก็ชุดเกราะที่เป็นขายได้ด้วยนะครับต้องไม่ติดผูกมัดนะถึงจะสามารถ craft ใบตีบวกได้นะครับผมแต่ก็มันก็มีวิธีแหละที่จะเราจะทำนะครับแต่มันก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณของเรานะทำอย่างไรได้บ้างครับให้เราเข้าไปที่ตลาดจากนั้นของใช้ครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับใบตีบวกชุดเกราะแนะนำว่าให้ซื้อเพราะว่า จ่ายแค่ สามแสนหกหมื่น นะครับแต่มันคุ้มเราก็ได้บวกอ่าคอลเลกชันของเราด้วยนะครับอาใครที่ยังไม่มีโกอย่างเช่นผมเนี่ยใช้โกหมดใช้โกเปลืองมากนะครับก็ไม่ต้องทำก็ได้ก็ค่อยๆเก็บโกนะครับอาใบตีบวกอาวุธเนี่ยจะแพงหน่อยนะถ้าเป็นใบตีบวกเครื่องประดับนะครับวิธีหาก็หาง่ายๆครับจากตรงนี้เลยนะครับนี่เราซื้อกล่องนะครับ ประดับโบราณนะครับอาอย่างเช่นนะผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นวิธีของผมเลยนะสมมุติว่าผมจะอ่าซื้อประดับโบราณมานะครับ โอเคพอเราได้แบบนี้มานะครับเราก็ทำการเปิดได้เลยนะครับ อ่าผมจะเปิดแค่หนึ่งนะผมจะเปิดแค่หนึ่งนะครับเห็นไหมเปิดออกมาหนึ่งเราก็จะได้ใบตีบวกด้วยนะครับนี่เราก็จะได้ใบตีบวกประดับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการหานะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตีหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละอยากจะตีหรือเปล่าถ้าไม่อยากตีหรือเรามีอยู่แล้วนะครับบวกหกหรือว่าบวกเจ็ดนะทีนี้เราได้ใบตีบวกประดับมาแล้วนะครับเราก็ทำการไปตีเลยนะครับผมนี่เห็นไหม เราก็ไปทำการไปตีเลยได้เลยนะครับมาตีของตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเราอยากจะได้บวกเก้าใช่ไหมนี่คือความต้องการของเรานะครับปึ้งเจ็ดไปแล้วก็บวกแปดไป อาบวกเก้านี่จะตึงๆหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าล้มเหลวอานี่แหละครับเห็นไหมครับเราได้บวกเก้าแล้วเราก็จะเติบโตใช่ไหมครับ อ่าพอเราได้บวกเก้าเราก็ใส่บวกเก้ามันไปก่อนนะครับโอเคเราก็ใส่บวกเก้านะครับนี่เพื่อเอา ซี พี ของเรานะเห็นไหมเราก็เติบโตแล้วตัวที่เหลือนะครับเราก็เอาไปตีลุ้นนะครับตีลุ้นบวกเก้าว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าได้บวกเก้าเราก็ไปลุ้นบวกสิบใช่ไหมครับเดี๋ยวใบตีบวกเราก็เยอะเองนะครับช่วง late game แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็มาทำของพวกนี้ที่เราจะเติบโตก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไปลุ้นบวกเก้านะครับปึ๊บ โอเคเราก็ได้ลุ้นบวกสิบใช่ไหมของเดิมเราบวกเก้าใช่ไหมปุ๊บเราใส่ไปก่อนแล้วเราก็ไปตีของที่เราจะขึ้นบวกสิบนะครับ ก็ไปขึ้นบวกสิบได้เลยถ้าเราอยากเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าติดบวกสิบก็โอเคเลยนะครับปุ๊บแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยติดหรอกครับนั่นเห็นไหมส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดแต่ว่าเราก็เติบเติบโตใช่ไหมครับใบตีบวกที่เราได้มาเราก็ไปดูนะครับของที่เราจะยัดอย่างเช่นตรงนี้ครับผมได้แม่นยำระยะไกลเนี่ยตรงตรงค่าสถานะของผมใช่ไหมเพื่อการเติบโตที่รวดเร็วนะครับเราก็ไปตีเลยนะครับเพื่อเอาไปยัดนะปุ๊บการทำที่คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือการยัดคัมภีร์เกมนี้นะครับเติบโตได้ด้วยการยัดคัมภีร์นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเราก็ดูว่าเฮ้ยตัวไหนที่เราสามารถตีบวกได้นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราก็ตีได้เห็นไหมโอเคครับทีนี้เราจะไปดูนะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการย่อยของนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่าอย่างเช่นเราจะย่อยแบบนี้สิ่งที่ย่อยของเขียวเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีลุ้นนะครับในส่วนของเศษอุปกรณ์นะครับของหายากของฟ้าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์หลายทางมากนะครับมีอะไรบ้างอะสมมุติว่าเราย่อยไปนะครับโอ้โฮนี่ดวงไม่ดีนะครับไม่ได้ของฟ้าแต่ได้ของเขียวก็ดีนะครับได้ของเขียวเนี่ยเราจะไปทำอะไรใช่ไหมให้เรานะครับมาที่คำว่าของใช้หรือวัตถุดิบนะครับให้เรามาที่คำว่ากล่องกล่องตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะครับหนึ่งก็คือถ้าเป็นกล่องเขียวนะครับก็ต้องใช้สีเขียวใช่ไหมครับในการ craft แต่ว่ามันจะใช้ในส่วนของเหรียญเกียรติยศเนี่ยค่อนข้างเยอะแนะนำว่าถ้าเรานะครับได้ skill ฟ้าจากร้านค้าเกียรติยศเรียบร้อยหมดแล้วแนะนำว่าค่อยมาทำนะครับตรงนี้มันจะเสียเปลืองแต้มเยอะมากแต่ถามว่ามันจะได้อะไรนะครับสิ่งข้อดีนะครับมันจะได้ก็คือเป็นของเขียวที่เป็นของหายากหรือขั้นสูงตรงนี้เนี่ยจะได้เฉพาะนะครับจากการทำ quest ประจำวันเท่านั้นนะครับจะไม่ drop ใน monster นะครับผมตรงนี้นะอุปกรณ์พวกนี้นะครับซึ่งมันจะสามารถนำให้เราเนี่ยไปทำการยัดคัมภีร์ได้นะครับผมหรือยัดสมุดได้นั่นเองอันนี้ก็จะเติบโตอีกรูปแบบหนึ่งแต่แนะนำว่าถ้าเรายังไม่ได้ skill ฟ้าครบนะครับอย่าเพิ่งมาทำมันเปลืองนะครับเปลืองโกด้วยนะถ้าเป็นสีฟ้าจะ craft กล่องฟ้าได้กล่องฟ้าก็คือจะได้อุปกรณ์สีฟ้าเป็นหายากนะครับพวกนี้จะได้จาก quest ประจำวันเท่านั้นนะครับของฟ้าพวกนี้เป็นของฟ้าขั้นสูงอะเอาง่ายๆนะครับหินเจียระไนที่เป็นของโบราณนั่นเองครับหรือหินออฟนะครับเอาไว้ทำออฟหรือเพื่อนๆนะครับจะเอาไว้ทำการ craft นะครับผมนี่ระดับขั้นอาให้ได้หินอีกระดับขั้นและอีกส่วนหนึ่งครับก็คือในส่วนของการทำหิน Enchant หิน Enchant เนี่ยเป็นอะไรที่เติบโตนะครับแต่มันจะสิ้นเปลืองหน่อยนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นของฟ้าเห็นไหมครับหนึ่งก้อนฟ้าจะได้นะครับสามก้อนเศษ Abyss นะครับที่ไปทำการ Enchant Enchant ครั้งละหนึ่งร้อยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราได้ของฟ้าใช่ไหมแล้วเราได้หินฟ้าเนี่ยจากการย่อยเนี่ยเราก็เอามา craft นะครับเป็นหินม่วงเพราะหนึ่งหินม่วงครับจะได้ Enchant เนี่ยเศษ Abyss เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะคุ้มค่ากว่านะเพราะว่าอันนี้ก็เติบโตเหมือนกันเติบโตอะไรครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับอ่าเอเราเข้าไปที่ Enchant นะเห็นไหม Enchant เนี่ยถ้าเราทำหลายๆช่องใช่ไหมครับมันก็จะเติบโตมากๆคือถ้าเพื่อนๆจะรีนะครับเพื่อนๆต้อง reset ตรงนี้นะครับผมแต่มันจะเสียในส่วนของอ่าทองนะครับอันนี้ก็ทำใหม่ได้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้หลายๆช่องนะครับเพื่อนๆก็สลักไปก่อนก็ได้หรือจะยังไม่สลักนะครับห้ามกดตรงนี้นะครับถ้ากดตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถรีค่า status ที่ไม่ตรงกับสายเราได้อ่าอย่างเช่นนะครับผมอ่าผมยังไม่แกะอ่าผมยังไม่สลักนะอ่าผมก็กดรีไปนะครับผมปึ้ง อาอันนี้โอ้โฮ พี วี พี อีกแล้วอะอะไรดิดูดินะครับผมผมใส่ พี วี พี อะผมก็สลับไปเห็นไหมอาสลับไปมันก็จะเป็นอีกช่องใหม่นะครับประมาณนั้นช่องใหม่มันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับตามนี้เลยเห็นไหมช่องมันจะเยอะมากนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเติบโตของแต่ละคนนะของที่เราได้ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นของฟ้านะครับของฟ้าที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะไปทำอะไรใช่ไหมของฟ้าที่เราไม่ได้ใช้ให้เรานะครับทำการหลอมตรงนี้ครับกดหลอมขึ้นมาซึ่งการหลอมเนี่ยมันจะได้ของนะครับที่เป็นของหายากนะครับผมของหายากนะมันจะเป็นของหายากหรือของขั้นสูงแบบนี้ครับผมอ่าอย่างเช่นเราอัตรานะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ของที่ tier สูงๆนะครับถึงจะหาได้อ่าอย่างเช่นนะครับของหายากมันจะมีช่องให้เราอยู่ สิบสอง สิบสาม อย่างงี้ใช่ไหมครับประมาณนั้นมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออกเราอยู่นะครับเวลาเราจะทำตัวเนาะอะอัตราในการสุ่มนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณของม่วงเนี่ยสองถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมของฟ้า สองจุดหก ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะออกตามช่องครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สิบห้า ช่องของเนี่ยมันจะสุ่มออกตามเปอร์เซ็นต์ยิ่งช่องเยอะนะครับอย่างเช่นช่อง สิบห้า เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกมันก็จะออกเยอะให้กับเราใช่ไหมครับเวลามันทำการอัปเดตรายการพวกนี้การ์ดมอนสเตอร์เนี่ยมีความสำคัญครับเราไปดูครับมันมีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมสมมุติว่าเราย่อยของอะไรทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับเราเนี่ยก็จะไปที่คำว่า craft ครับพอ craft เนี่ยเราก็มาที่วัตถุดิบครับแล้วก็มาที่แผ่นศิลา Guardian นะครับหนึ่งก็คือไปที่แผ่นศิลา Guardian ก่อนสองก็คือนะครับไปแผ่นศิลามอนสเตอร์นะครับผมนี่แผ่นศิลามอนสเตอร์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเติบโตได้นะครับอย่าลืมครับหนึ่งวันเราจับมือถือเข้ามาเราเคลียร์ของทุกอย่างของเราเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการ craft แต่ตรงนี้จะเปลืองทรัพยากรนะครับผมอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นนะครับสมุดเขียวโอกาสในการออกของสมุดเขียวนะครับที่จะได้นะครับก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอาเราก็ทำการ craft นะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราเราฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับทั้งคืนเนี่ยเราฟาร์มเราจะได้หินเศษพวกนี้มานะครับเราก็มาทำการ craft แร่ก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงใช่ไหมครับอ่าไม่ได้ก็เข้าตลาดแค่นั้นเองนะครับหรือเติมเข้า WEMIX ก็ได้นะเนี่ยเราก็ craft ออกมาอันนี้ของฟ้านะครับจะแพงหน่อย ห้าหมื่น นะผมก็ได้สองอันนะครับก็ หนึ่งแสน โกผมจะหมดแล้วเพราะว่าผมเอามาเล่นพวกนี้แหละแต่มันเติบโตจริงนะครับเติบโตจริงอะจากนั้นนะครับพอเราได้มาใช่ไหมเราก็ไปเปิดครับไปเปิดเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการทำอีกนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็ดูตามนี้เลยอุ๊ยอันนี้มีลุ้นนะครับอ๋อได้เขียวมุกแม่นยำ พี วี พี ผมเนี่ยจะไปสาย พี วี พี นะตัวผมเนี่ยอาอันนี้ก็เป็นซ้ำนะครับซ้ำก็ดีครับมีประโยชน์เหมือนกันมีเพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับโอ้โอ้โอ้แม่นยำโอเค พี วี อี มาครับแม่นยำสองเติบโตแล้วก็เราก็เข้ามานะครับทำตรงนี้เลยทีนี้เรามาดูนะครับว่าการสุ่มออกมาเนี่ยมันจะมีนะครับการ์ดที่เราสุ่มออกมาได้เนี่ยมันก็จะทำการสุ่มนะครับสุ่มค่าออฟให้กับเราทั้งหมดค่าออฟเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าช่องนะครับก็จะแบ่งตามสีเลยสีส้มสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีเทานะครับตรงนี้เนี่ยก็ Common นั่นแหละครับ Common Uncommon Rare Epic Legendary มันจะสุ่มให้กับเราเองนะครับในออฟพวกนี้ว่าเราจะได้ออฟอะไรในการ์ดนั้นๆแต่นะครับเราสามารถเปลี่ยน ออฟได้เปลี่ยนได้อย่างไรครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเนี่ยตัวนี้นะครับเห็นไหมมันได้ เอช พี บวกสามก็คือต่ำสุดอะเป็นสีเทาอะเป็นอ่า common อะนะครับผมผมอยากจะได้นะแล้วก็อยากจะฟลุกได้ฟื้นฟู เอช พี บวกหนึ่งอะทำยังไงอะนะครับผมแต่มันก็มีอ่าแต่มันก็เปลืองอยู่นะหนึ่งนะครับเราต้องมีตัวซ้ำนะครับตัวซ้ำจะทำได้สองแบบหนึ่งจะสามารถนำมารีออฟใหม่ได้สองก็คือนำไปผสมนะครับอย่างนี้นะครับผสมเพื่อหาการ์ดใหม่แค่นั้นเองนะครับแต่ผมแนะนำนะถ้าเราเนี่ยได้ตัวซ้ำมาและเป็น common แบบนี้นะครับให้เราทำการรีโดยการรีครับจะมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือเราสามารถนะครับคุ้มใช้คัมภีร์คุ้มกัน option ได้นะครับเราก็ทำการกดนะครับตรงนี้ข้างล่างครับลองอีกครั้งเห็นไหมลองอีกครั้งเห็นไหมเออบวกสามกลายเป็นสีเขียวแล้วอาสีเขียวคือดีนะครับดีกว่าเดิมการ์ดที่เราซ้ำมันจะหายไปนะครับจากการรีของเราแนะนำว่าตัวไหนที่มันเป็น uncommon อ่ะก็ให้รีเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นมันเป็นสีฟ้าแบบนี้ เอช พี สูงสุดบวกสี่ใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าผมจะกดนะถ้ามันจะต่ำจะมีขึ้นสูงหรือต่ำลงนะครับลองดูนะโอเคเท่าเดิมอันนี้ดวงนะครับ เอ็ม พี สูงสุดนะครับผมอ่าจะขึ้นฟ้าไหมขึ้นฟ้านะครับผมผมมีอีกหนึ่งใบครับผมผมมีอีกหนึ่งใบสามารถลุ้นได้ปึ๊บเห็นไหม เอ็ม พี เหลือบวกหนึ่งจากบวกสามเหลือบวกหนึ่งเห็นไหมครับมันก็จะสุ่มแบบนี้นะครับผมอ่าก็พิจารณากันเองนะตรงนี้นะครับถ้าเราได้ฟ้าเราก็พอใจไปก่อนนะครับเราก็ไปทำตัวอื่นนะเราอย่าเพิ่งมาอย่าโลภนะครับอย่าโลภนะการโลภมันไม่ใช่ช่วยอะไรของเรานะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการทำสมุดนะทุกคนโอเคครับหัวข้อต่อมาครับก็คือการอัพสกิลครับอาการอัพสกิลเรามาที่การฟาร์มก่อนครับเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราก็จะ drop สกิลพวกนี้มาใช่ไหมครับนี่เห็นไหม drop สกิลพวกนี้มาแล้วเราไปดูที่ตลาดครับถ้ามันราคาต่ำเกินนะอย่างเช่นอะ drop มาเจ็ดเพชรอย่างงี้นะครับโอ้โฮมันไม่คุ้มเจ็ดเพชรอย่าไปขายนะทุกคนให้เราทำการย่อยครับถ้ามันใช้กับสายตัวเองไม่ได้นะถ้าไม่ตรงกับสายเราถ้าสายเราเราก็เอาไปใช้นะครับถ้าไม่ตรงกับสายเราให้เราย่อยครับเวลาเราย่อยเราจะได้เศษคัมภีร์แบบนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสในการสุ่มด้วยนะครับผมสีเขียวจะอยู่สิบห้านะมันก็จะอยู่มันก็จะเยอะน้อยตามระดับนะครับของคัมภีร์แล้วก็ย่อยลงมาครับเห็นไหมเราได้สิบห้าแล้วเรานะครับเก็บสะสมเศษสมุดคัมภีร์แบบนี้ครับแล้วไปทำการ craft สมุดสกิลครับอย่างเช่นผมเนี่ยอยากจะได้ Double Strike อย่างรุนแรงเพราะว่า Double Strike เนี่ยมันแพงอาย่อยไปเรื่อยๆตัวไหนที่ถูกๆหรือจะไปซื้อตลาดมาย่อยก็ได้นะครับพอเราทำคัมภีร์มาเราก็นำมาทำการตีบวกนะครับเรากดเข้าไปที่สกิลสกิลมันจะมีการตีบวกนะครับเกมนี้ถ้าผมอยากจะได้ Double Strike บวกสามผมก็ต้องใช้หนึ่งคัมภีร์นะครับในการตีบวกเพื่อให้ขึ้นบวกสามและ damage นะครับออฟข้างล่างเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับคุ้มอยู่หรือเปล่านะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราจะย่อยใช่ไหมอ่าย่อยย่อยสามเล่มนะครับเห็นไหมจะได้แผ่นเป็นสีเขียวด้วยนะครับเพื่อไป craft สมุดเขียวนะครับผมอาได้สามอันแล้วก็มีรางวัลสุ่มนะครับศูนย์ถึงสิบแปดแผ่นนะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือการ craft อ่าการย่อยนะแต่เราจะเอามาตีใช่ไหมอ่าเราจะเอามาตีนะครับผมอ่าเราก็กดตีนะกดไปที่สมุดนะครับปึ้งเราก็ไปตีนะครับนี่เห็นไหม การตีนะครับของ skill นี้ถ้าจะตีขึ้นบวกสองนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมถูกว่ะอืมถูกแล้วก็ได้ตีบวกด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการขึ้นบวกสามไปดู ปุ๊บไม่ติดนะครับผม ปุ๊บติดไหมโอ้ไม่ติดนะครับผมได้แค่บวกสองนะอ่าไม่เป็นไรแค่สิบเพชรเองเห็นไหมมันถูกนะอันนี้ก็คือหลักการนะครับในหนึ่งวันว่าเราจะเติบโตหรือไม่เติบโตอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะใช้เพชรหรือไม่ใช้นะครับอยากจะเติบโตก็ต้องตีบวกนะครับอุ๊ยบวกห้าว่ะตีบวกล้มเหลวเนี่ยมันจะไม่ลดนะทุกคนตีบวกล้มเหลวไม่ลดนะเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันต้องติดแหละนะครับผมอาเราก็ขึ้นอยู่กับเพชรของเราอ่าไม่ติดแต่เราได้บวกห้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหนึ่งวันก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับไปทำภารกิจประจำวันพวกนี้แล้วก็นะครับอยากจะรีหาของตัวไหนที่เรายังไม่มีอ่าอย่างเช่นผมยังไม่มีตัวนี้นะอ่าอย่างอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยเข็มกลัดตรงนี้อยากได้มากถ้าได้มานะครับผมก็จะสามารถยัดคัมภีร์ได้ก็ให้เราสังเกตตรงนี้นะถ้าสถานะไหนนะครับในสมุดที่มันดีๆเพื่อนๆก็เอาตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปยัดนะครับผมไปยัดแต่ข้อเสียนะครับถ้าเราทำพวกของอ่า quest ขาวๆแบบนี้เรานะครับนี่เห็นไหมจะได้แต้มเกียรติยศน้อยมากนะครับผมแต่ถ้าเราเล่นสีม่วงเนี่ยเกียรติยศของเราจะเป็น หนึ่งพัน นะครับถ้าเป็นสีฟ้าเกียรติยศของเราจะเป็นห้าร้อยนะครับแนะนำว่าเอาเกียรติยศไปก่อนก็ได้นะครับค่อยมาเลือกเพราะว่า quest ประจำวันเนี่ยมันได้ทำทุกวันอยู่แล้ววันละห้า quest นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการอีกหลักการหนึ่ง ต่อมาครับก็คือในเรื่องของ Guardian Guardian ทำอะไรครับ Guardian ในหนึ่งวันครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาทำการสำรวจด้วยครับผมมันจะมีการสำรวจฟรีแค่เมืองเดียวณปัจจุบันนะครับนอกนั้นเสียเพชรนะครับเนี่ยเห็นไหมการสำรวจเราจะได้นะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแผนที่ด้วยนะครับการสำรวจเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเอาเมาส์มาตรงนี้ครับผมแล้วมาจิ้มตรงนี้และจ่ายนะครับ สองแสน ต่อครั้งในการสำรวจหรือนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้เพชรเพื่อนๆก็เลือกเมืองเลยครับและก็เลือก item ว่าอยากจะได้ item อะไรนะครับที่มีโอกาส drop นะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์ drop เนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยนะเออค่อนข้างน้อยมากเลยนะก็ไม่ต่างอะไรกับของฟรีนะครับของฟรีมันจะได้แค่พวกนี้อย่าเอาเพชรมาใช้แบบนี้นะครับมันจะไม่คุ้มนะครับก็ขุดขุดฟรีไปนะครับผมอย่าไปซีเรียสขุดฟรีไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเอาอ่าตัว Achievement อย่างงี้นะครับกดมาเรื่อยๆแบบนี้นะโอเคทั้งหมดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะทำตัวละครในหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะทำอะไรบ้างเคลียร์อะไรบ้างเพื่อให้เราเติบโตนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ